สวัสดีครับพบกับรายการ Learning by Social ครับผมธนกรเนรอ จากโครงงาน DPS สานฝันคนพันซิตชัด ทุกคนทราบกันไหมว่าการเกิดการขึ้นข้างแรมเกิดขึ้นได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังกัน การเกิดข้างขึ้นข้างแรมเกิดได้จากการที่เราเห็นดวงจันทร์เป็นรูปทรงกลม ไม่มีแสงในตัวเอง ด้าน แสงสว่างที่เราเห็นในปัจจุบันเกิดขึ้นได้จากแสงของดวงอาทิตย์ แต่ด้านตรงข้ามของดวงอาทิตย์ถูกบังด้วยเงาของตัวเอง ดวงจันทร์โคจรรอบโลกทำให้มุมระหว่างดวงอาทิตย์ดวงจันทร์โลกเปลี่ยนแปลงไปวันละ 12 องศาด้วยกัน เมื่อมองดวงจันทร์จากโลก เราจะเห็นได้ว่า เห็นเสี้ยวของดวงจันทร์มีขนาดเปลี่ยนไปเป็นรอบวง ใช้เวลาประมาณ 30 วันในการหมุน วันนี้เราจะมาสอนเรื่องการสังเกตข้างขึ้นข้างแรมกัน การสังเกตข้างขึ้นข้างแรมของคนโบราณ เห็นพื้นที่สีคล้ำซึ่งเต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาตของดวงจันทร์เป็นรูปกระต่าย เราสามารถใช้รูปกระต่ายบนดวงจันทร์ช่วยสังเกตข้างขึ้นข้างแรมได้ โดยดังนี้วันขึ้น15ค่ำดวงจันทร์จะอยู่ทางด้านตรงข้ามของดวงอาทิตย์ เราจะมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวง ขึ้นที่ขอบฟ้าทางทิศตะวันออกเวลาประมาณ 6 โมงเย็น ข้างแรม เนื่องจากดวงจันทร์โคจรรอบโลก 1 รอบ ใช้เวลา 29 วันทำให้เรามองเห็นดวงจันทร์ขึ้นเช้าวันละ 50 นาทีหรือประมาณ 12 องศา เราจึงมองเห็นดวงจันทร์ตอนเย็นก่อนดวงอาทิตย์ตก และเห็นหัวกระต่าย เสี้ยวของดวงจันทร์ บางขึ้นจนกระทั่งมืดหมดทั้งดวงในเวลา 15 ค่ำ วันแรม 15 ค่ำดวงจันทร์อยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับโลก เราจึงมองเห็นแต่เงามืดของดวงจันทร์ ดวงจันทร์จะขึ้นตก พร้อมๆกันกับดวงอาทิตย์ กลางคืนเราจะมองเห็นดวงจันทร์ตอนรุ่งเช้าของดวงอาทิตย์ ตอนอาทิตย์ขึ้น และเราไม่เห็นหัวกระต่าย เสี้ยวของดวงจันทร์จะหนาขึ้นจนกระทั่งสว่างเต็มดวงใน วันขึ้น 15 ค่ำ ครับ
วันนี้ก็จบกันเลยแล้วนะครับสำหรับเกร็ดความรู้ดีๆ ส่วน EP หน้าจะเป็นความรู้เรื่องอะไร รอเจอกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย